คาสเปอร์ ฮูลมันกุนซือของทีมชาติเดนมาร์กเรื่องนี้เนี่ยนักข่าวไปถามนะครับไปถามฮูลมันเนี่ยกุนซือเดนมาร์กเกี่ยวกับฮอยลุนกับแมนยูเป็นยังไงเพราะว่ากุนซือเดนมาร์กเนี่ยเขาไปโผล่ที่แคริงตันด้วยที่สนามซ้อมแมนยูแน่นอนครับเขาก็ต้องมาดู สภาพความคืบหน้าล่าสุดเพราะว่ามันจะถึงฟีฟ่าเดย์ซึ่งเดนมาร์กจะต้องลงสนามนะครับมันจะเป็นฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรปรอบคัดเลือกนะครับฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรปรอบคัดเลือกเดนมาร์กเนี่ยจะเล่นกับซานมาริโนในรอบคัดเลือกเนี่ยมันผ่านเกมมาแล้วนะไม่ใช่เป็นนัดแรกนะ เดนมาร์กอยู่กลุ่ม H นะครับเล่นไปแล้ว4นัดชนะ2เสมอ1แพ้1ในกลุ่มนี้เนี่ยโอ้โหไล่ดูแล้วเนี่ยไม่มีขาใหญ่อยู่ด้วยนะอันดับ1จ่าฝูงคือฟินแลนด์นะครับทีมบ้านใกล้เดนมาร์กเนี่ย4นัดชนะ3แพ้1 9คะแนนคาซัคสถานนะครับ4นัดชนะ3แพ้1มี9คะแนนเดนมาร์ก4นัดชนะ2เสมอ1แพ้1มี7สโลเวเนียครับ4นัดชนะ2เสมอ1แพ้1มี7คะแนนแล้วก็ไอร์แลนด์เหนือ4นัดชนะ1แพ้3มี3คะแนนแล้วก็ซานมาริโนทีมแจกแต้มนะครับ4นัดแพ้รวดยิงไม่ได้เลยโดนไป13ดอกไม่มีแต้มเดนมาร์กอยู่ในกลุ่ม H นะครับ2ทีมที่ดีที่สุดในกลุ่มจะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลยูโรนะครับอันนี้เท้าความให้ดูนิดนึงเรื่องของทีมชาติเดนมาร์กแล้วกลับไปที่คาสเปอร์ฮูลมันผู้จัดการทีมเดนมาร์กเขาได้ดูเกมที่เอมิเรตสเตเดียมด้วยนะที่แมนยูไปแพ้อาร์เซนอลมาเนี่ยฮูลมันนะครับบอกว่าผมอยู่ที่นั่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้ดูการฝึกซ้อม2ครั้งได้เห็นราสมุสที่ผมรู้จักเขาไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมเลยนะครับเพียงแต่ว่าทางสโมสรก็ประคบประหงมไว้ที่มีอาการเจ็บแผ่นหลังถ้าพูดถึงตรงนี้เนี่ยฮูลมันเนี่ยจะสื่อให้เห็นว่า character ความมุ่งมั่นอะไรต่างๆเนี่ยเขากลับมาแล้วเพียงแต่ว่าเรื่องของความฟิตเนี่ยมันยังไม่ถึงขีดประมาณนั้นแล้วก็ดูเหมือนว่ายังมี character แบบเดิมๆอยู่แล้วก็การประเดิมสนามกับอาร์เซนอลเนี่ยถือว่าน่าประทับใจระดับหนึ่งมีการบดบี้กับกองหลังคู่แข่งนะครับในช่วงที่มีโอกาสได้ลงสนามแล้วก็คาดหมายเอาไว้เนี่ยระดับหนึ่งแต่ว่าฮอยลุนเนี่ยทำได้ดีกว่าที่คิดนะหมายถึงในเกมกับอาร์เซนอลเนี่ยถึงแม้เวลามันจะน้อยแต่เมื่อเทียบกับการที่เขามีโอกาสได้ซ้อมกับทีมแค่สัปดาห์เดียวเนี่ยแล้วไม่เคยได้ลงทีมเนี่ยฮูลมันบอกว่าถือว่าโอเค